ตื่นเถิดชาวไทย หยุดเผาฟาง หยุดสร้างมลพิษ คืนชีวิตให้แม่ธรณี ให้อาหารชั้นดีกับแม่โพสพ
ครับสวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแนะนำเรื่องขั้นหมักเทนเดอร์นะครับตัวเทนเดอร์สารย่อยสลายฟางข้าวนะครับขั้นตอนแรกเลย ให้ขึ้นน้ำแช่ไว้หนึ่งคืนนะครับนี่ พอแช่น้ำปุ๊บคืนหนึ่งฟางเขาจะอมน้ำนะครับ แล้วก็ส่วนที่เหลือที่เขายังไม่จมน้ำนี่ครับ ให้เอารถลงมาย่ำก่อน เราอย่าเพิ่งฉีกไปนะครับ ย่ำลงไปก่อนเนี่ยพอย่ำปุ๊บเนี่ยสมมุติว่ารถเราย่ำไปแล้วเนี่ยฟางเขาจะจมน้ำง่ายครับเนี่ยเขาจะจมน้ำง่ายเลยเนี่ย เพราะว่าคือข้างล่างเขาอมน้ำไปแล้วเนี่ยข้างล่างเขาอมน้ำแล้ว เราก็ลดย่ำลงตามนะครับเนี่ย น้ำจะอยู่ประมาณฝ่ามือนะครับฟางจะจมได้พอดี แต่ไม่ตอนนี้ตอนนี้เราจะย่ำ แล้วก็เติมน้ำขึ้นมานิดนิดเนี่ยพอกดลงไปเขาจมน้ำหมดเลย แต่ในในกรณีที่เราย่ำฟางก่อนพอขึ้นน้ำมาเขาก็จะลอยมาเหมือนเดิม ถ้าเราขึ้นน้ำ ขึ้นน้ำก่อนแล้วมาเราเราย่ำฟางก่อนมาขึ้นน้ำเนี่ยฟางจะลอยเหมือนเดิมนี้เราต้องขึ้นน้ำค้างไว้ก่อนสักหนึ่งคืนเพื่อให้เขาดูดน้ำก่อน เราพยายามอย่าเผาฟางนะครับเพราะตัวฟางนี่คือจะเป็นปุ๋ยอินทรีย์ให้เราอย่างอย่างดีเลยปุ๋ยยูเรียอย่างดีเลย ตัว N N เลยนะครับ จะได้ปุ๋ยจากตรงนี้ ถ้าเราไม่เผามลพิษในอากาศก็ไม่มี ดินหน้าดินของเราก็ไม่เสียนะครับตัวนี้ครับคือขั้นตอนง่ายๆเลยนะครับเนี่ยให้แช่น้ำไว้ก่อนหนึ่งคืนแล้วเราก็มาย่ำเนี่ยแค่กดเขาก็จมแล้วครับเนี่ย เรายังไม่ย่ำเลยเนี่ยแค่กดของเขาก็จมน้ำแล้วเพราะข้างล่างเขาอมน้ำแล้ว แล้วเราก็ ค่อยฉีกตัวเทนเดอร์ของเราลงลงไปนะครับ เนี่ยครับ วิธีที่ง่ายที่สุดนะครับแล้วก็ฉีกไปปุ๊บหมักไว้ทั้งห้าวัน แล้วเราค่อยเอารถมาปั่นอันนี้เขาจะเปื่อยทั้งข้างล่างข้างบนเลย แต่ตัวตอซางของเขายังอยู่นะครับเพราะรากเขายังติดดินอยู่เขาจะไปย่อยในช่วงที่สองช่วงหลังจากที่เราปั่นดินแล้ว เขาถึงจะย่อย ครับอันนี้มานะครับเกษตรกรให้มาช่วยรณช่วยรณรงค์กันนะครับ ตามสโลแกนของเรานะครับหยุดเผาฟางสร้างมลพิษ คืนชีวิตให้แม่ธรณีสร้างอาหารชั้นดีให้แม่โพสกนะครับ อันนี้คือสโลแกนของเรานะครับตัวเทนเดอร์นะครับ ครับฝากไว้ครับ